ครับไปดูกันต่อครับตอนนี้นอกจากการสำรวจเรื่องของความรู้สึกของประชาชน
อันนี้
ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติครับเขาบอกว่าจะใช้โอกาสนี้นะครับในการสำรวจในประเทศไทยเลยครับว่ามีการทำกิจการทำธุรกิจในประเภทไหนอย่างไรกันบ้างแต่ที่สำคัญครับการสำรวจในครั้งนี้ไม่อยากให้คนที่ทำมาค้าขายตกอกตกใจบอกว่าเอ๊ะสำรวจเก็บข้อมูลไปเดี๋ยวจะเอาไปเก็บภาษีหรือเปล่าเรื่องนี้แยกออกจากกันครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานโครงการสำมะโนธุรกิจและอุตสาหกรรมจากสถานประกอบการประเภทต่างๆนะครับที่ทั้งที่อยู่ในระบบทะเบียนแล้วก็นอกระบบทะเบียนด้วยมีหน้าร้านหรือว่าไม่มีหน้าร้านทั่วประเทศอันนี้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงโครงสร้างและการกระจายตัวของสถานประกอบการครับข้อมูลที่ได้เนี่ยจะเอาไปประมวลและจะทำเป็นรายงานทั้งระดับจังหวัดและระดับภาคระดับประเทศกันต่อไปอันนี้เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำคัญในการดำเนินนโยบายสำหรับการส่งเสริมผู้ประกอบการทั่วประเทศถ้าเราไม่สำรวจเราจะไม่รู้ครับว่าธุรกิจไหนตอนนี้มันเฟื่องฟูธุรกิจไหนคนทำเยอะคนทำน้อยการให้การช่วยเหลือการให้การส่งเสริมสนับสนุนจะทำได้ไม่ถูกเป้าหมายนะครับ
อืม
ดังนั้นการจัดเก็บข้อมูลโครงการสำมะโนธุรกิจและอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บข้อมูลพื้นฐานสถานประกอบการโดยจะลงพื้นที่เก็บข้อมูลตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ จะรวบรวมข้อมูลจากสถานประกอบการ สิบสอง ประเภทมีอะไรบ้างลองมาติดตามมาหน่อยครับหนึ่งคือเป็นประเภทการผลิตครับเช่นโรงงานต่างๆสองคือการจัดหาการจัดการและการบำบัดน้ำเสียของเสียสิ่งปฏิกูล สามคือเรื่องของการก่อสร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็สิ่งก่อสร้างที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการติดตั้งระบบภายในการก่อสร้าง สี่คือการค้าส่งค้าปลีกอันนี้ก็จะมีการไปสำรวจเช่นเดียวกันห้าคือคลังสินค้าและกิจการที่สนับสนุนการขนส่งเช่นโกดังสินค้าและก็บริษัทขนส่งต่างๆนะครับตอนนี้มีการเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยทีเดียว
อืม
ห้า หกครับ หกคือที่พักและบริการด้านอาหารเช่นโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารและด้านที่เจ็ดคือด้านข้อมูลข่าวสารการสื่อสารอย่างเช่นสำนักพิมพ์สำนักข่าวช่องข่าวต่างๆเนี่ยนะครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ on ที วี แบบนี้ด้วย แปดคือกิจกรรมอสังหาริมทรัพย์เก้าคือด้านวิชาชีพทางวิทยาศาสตร์และเทคนิคนะครับเช่นสำนักทนายความสำนักบริษัทสถาปนิกจำกัดเป็นต้นเนี่ยนะครับสิบคือกิจการด้านบริหารและการบริการสนับสนุนครับเช่นการจัดหางานธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆสิบเอ็ดด้านศิลปะความบันเทิงและนันทนาการไม่ว่าจะเป็นนักเขียนลิเกหมอลำรวมไปถึงการขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในข่ายนี้สิบสองคือกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆเช่นร้านตัดผมร้านซักอบรีดอันนี้ไม่รวมผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยนะครับอันนี้ก็จะแยกหมวดหมู่กันอย่างชัดเจน
ครับ
การจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการแบบนี้จะทำให้เห็นโครงสร้างการกระจายตัวและการดำเนินธุรกิจของสถานประกอบการนะครับดังนั้นผู้ประกอบการเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลครับข้อมูลที่ได้รับมานี้เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับตามกฎหมายและจะเสนอในภาพรวมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บภาษีหรือข้อกฎหมายอื่นๆแน่นอนครับ
สลับมาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับพา